ตั้งแต่เปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่ ก็เสิร์ฟความหวานกันไม่หยุดสำหรับคู่ของนักร้องลูกทุ่งสาวจ๊ะนงผณี กับแฟนหนุ่มนักธุรกิจไฟแรงบิ๊กอชิรพล ก็มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้ได้ฟินอยู่ตลอด ล่าสุดบิ๊กอชิรพลได้เผยคลิปสวมชุดนอนเล่นกันอย่างอารมณ์ดี พร้อมเขียนแคปชั่นติดตลกว่าอย่าตลกให้มันมาก ทำคนแห่แซวความน่ารักของคู่นี้มากมาย แต่ว่ากลับมาคอมเมนต์แซะจากชาวเน็ตบางราย ว่าเขาอยู่ด้วยกันแล้วเหรอเขาไวจัง งานนี้หนุ่มบิ๊กไม่รอช้าตอบกลับในทันที ว่าไวไวอะดีแล้วป้า หรือจะเป็นคอมเมนต์ที่ว่าอยู่ด้วยกันแล้วเหรอไวจังเนอะหนุ่มบิ๊กอชิรพลก็ตอบกลับแบบขำๆอีกว่า ไม่มีไวไปหรอกครับ มีแต่ไวๆครับทำเอาคนถูกใจคำตอบของหนุ่มบิ๊กกันยกใหญ่ ด้านสาวจ๊ะก็ได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นนี้เช่นกัน โดยเธอได้มีการแปะข้อความของชาวเน็ตรายหนึ่งที่คอมเมนต์ว่าอยู่ด้วยกันแล้วหรือ สาวจ๊ะจึงตอบว่าเธออายุ 34 บิ๊กอายุ 33 แล้ว ต่างคนต่างมีงานทำ ไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบใช้ชีวิตประจำวัน เพราะว่าต่างคนต่างทำงาน อาทิตย์หนึ่งจะเจอกันครั้งสองครั้ง ก็เป็นเรื่องปกติ เคลียร์เนาะว่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน เมื่อคืนที่พี่เห็นคลิปนั้นก็คือ AI พร้อมทิ้งท้ายอีกว่าสบายใจซะ เพื่อทำคนถูกใจแห่กดไลค์มากมายทีเดียว
ไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบใช้ชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยเพราะว่าต่างคนต่างทำงาน แล้วก็อาทิตย์หนึ่งจะเจอกันครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยก็เคลียร์เนาะว่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน เมื่อคืนนี้ที่พี่เห็นคลิปนั้นก็คือ AI จบเนาะ <laughs> สบายใจซะ <laughs> เสือกเสือก